ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังไปได้ดีอยู่แต่ว่าก็อย่าประมาทในบางเรื่องนะครับ เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานกันก่อนการงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยอาจจะยังมีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ผ่านมาหรืออาจจะยังมีภาระในเรื่องของการงานที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างมากทำให้คุณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะวิตกกังวลในเรื่องของการงานที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะหนักอกหนักใจอยู่พอสมควรแต่ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยก็ยังถือได้ว่าการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆบางคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆบางคนอาจจะมีการงานใหม่เลยที่อาจจะไม่เคยทำแม้กระทั่งจะอาจจะมี งานที่เข้ามาอย่างที่คุณไม่คาดคิดในช่วงนี้มากพอสมควรการงานในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิดนึงอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองมากเป็นพิเศษแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีบริวารคอยสนับสนุนในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จและราบรื่นไปโดยง่าย ไม่ทำให้คุณนั้นเนี่ยต้องเหนื่อยมากจนเกินไปแต่คุณอาจจะต้องใช้ความคิดในการวางแผนในการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างมากคุณมีช่องทางในการทำมาหากินได้ในหลายๆช่องทางซึ่งมีโอกาสที่คุณจะมีรายได้จากหลายทิศหลายทางอยู่พอสมควรซึ่งจะทำให้คุณนั้นโชคดีเลยทีเดียวเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณสำหรับในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไว้สักเล็กน้อยว่าคุณอย่าใช้อารมณ์ในการใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษแม้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาจากหลายทางก็ตามแต่หากคุณได้มาง่ายคุณก็อาจจะเสียเงินไปง่ายเหมือนกันถ้าหากว่าคุณใช้จ่ายตามใจตนเองมากเกินไปคุณควรที่จะสะสางภาระหนี้สินเก่าๆหรือค่าใช้จ่ายเก่าๆของคุณให้เรียบร้อยซะก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ภาระหนี้สินเก่าๆหรือค่าใช้จ่ายต่างๆก็อาจจะเกิดผลทำให้คุณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาต่อเนื่องขึ้นมาได้แต่หากคุณสะสางในเรื่องของการเงินหรือภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยจะค่อยๆสบายใจขึ้นตัวคุณเองก็จะผ่อนคลายมากขึ้นเกี่ยวเรื่องของการเงินและยังมีโอกาสดีๆที่คุณจะได้รับการเงินในลู่ทางต่างๆได้เป็นอย่างดี ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดจนเกินไป คุณควรจะวางแผนทางการเงินให้ดีไม่มือเติบจนเกินไปไม่เงินออกง่ายจนเกินไปถ้าหากเงินจะออกก็ขอให้ออกไปในทิศทางที่คุณได้ไปชำระหนี้สินเก่าๆหรือภาระเก่าๆให้เรียบร้อยรับรองได้ว่าในอนาคตเนี่ยการงานของคุณเนี่ยก็ถือได้ว่าจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นมาดูกันในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนพฤศจิกายนความรักของคุณต้องบอกว่าอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมี เรื่องขัดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆกับคู่ครองของคุณจะมีปัญหาในเรื่องจุกจิกจู้จี้แต่อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจในบางเรื่องก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนในครอบครัวหรือคนข้างตัวคุณมากมายจนเกินไปนักอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะค่อนข้างที่จะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินหรือวิ่งวุ่นในเรื่องของการทำงานมากจนเกินไปซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหากับคู่ของคุณก็อาจเป็นไปได้ฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยคุณควรที่จะหาเวลาหาโอกาสในการที่จะ พักผ่อนกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดซึ่งจะทำให้คุณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายแล้วก็ทำให้อารมณ์คุณดีขึ้นได้เปิดวิสัยทัศน์หรือโลกทัศน์ใหม่ๆทำให้คุณได้เห็นโอกาสต่างๆได้ดียิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีสมาชิกในครอบครัวของตัวเองเพิ่มเติมหากชาวลัคนาราศีมิถุนคนใดที่อยากจะมีบุตรหลานเพิ่มเติมในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสคู่ครองของคุณมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีโอกาสที่จะมีลูกน้อยหรือมีสมาชิกเพิ่มในครอบครัวในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ในช่วงนี้คุณอาจจะวิ่งวุ่นในเรื่องของการงานมากสักเล็กน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มอะไรใหม่ๆในสิ่งที่คุณไม่เคยทำอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว